สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปวิดีโอนี้ ก็จะมาแบ่งปัน เลขคาดการณ์6ตัวนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 กันยายนนะครับ 2564 ก็ ต้องออกตัวอย่างแรงเลยนะครับว่าไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหน ข้อมูลที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลตัวเลข ที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ย้อนหลังเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วกันนะครับ ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการหาข้อมูล คลิปวิดีโอนี้ผมจะเผยแพร่บน YouTube กิตติคนคำนวณทีวีนะครับ แล้วก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ ก็สะดวกช่องทางไหนก็ติดตามได้ช่องทางนั้นนะครับ ฝากกด ติดตามและกดและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับบน YouTube ส่วนบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ ฝากกดถูกใจเพจด้วยนะครับ ถ้าทำตามขั้นตอนที่ว่าไว้แล้วนะครับ ท่านจะไม่พลาด ทุกข้อมูลที่ผมอัปโหลดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ ส่วนท่านใดที่ติดต่อเข้ามาสมัครรับข้อมูลเลขตัดน้อยตัวนะครับ ผมต้องแจ้งให้ทราบว่า เลขผมมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่ได้เข้าทุกงวดเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่ผม รับสมัครสมาชิกนะครับ มีความเสี่ยงหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถ้าไม่พร้อมที่จะสมัครรับข้อมูลก็สามารถ คัดเอาบน YouTube ได้นะครับ คัดเอาบน Facebook ที่ผมแบ่งปันไปได้นะครับผมเนาะ ก็บ่อยครั้ง ที่ใบหวยไปนะครับ เลขตัดน้อยตัวไปแล้วไม่เข้าก็มี ก็บ่อยครั้ง ที่ตัดเลขน้อยตัวแล้วนะครับ ก็เข้าก็ตรงกับผลหวยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้เข้าใจ ตรงกันไว้ตรงนี้เลยนะครับนะ โอเค เห็นแล้วเนาะ ท่านใดพอใจกับข้อมูลเพียงเท่านี้ ก็สามารถข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยครับ 7 2 9 4 8 6 นี่คือเลขคาดการณ์6ตัว นะครับ ผมก็จะวินเป็นเลขชุด2ตัวแบบ บนล่างนะครับ ไม่แยกบนล่างเนาะ36ชุด ส่วน เลขชุด3ตัวผมจะวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ ก็จะได้20ชุดจากเลข6ตัว นะครับผม ก็ท่านใด สามารถ วิน เลข2ตัว3ตัวเองได้ก็สามารถข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลย แต่ต้องการที่แต่หากอยากสนับสนุนนะครับ การทำข้อมูลก็สามารถดูจนจบคลิปได้ครับผมเนาะร่วมพูดคุยไปด้วยกันนะครับผม เริ่มเลยนะครับผมจะวินที่2ตัวก่อน 77 72 79 74 78 75ถ้าท่านใดเป็นผู้ชมใหม่นะครับเป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเริ่มติดตามผมนะเริ่มรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะสงสัยว่าทำไม ถึงเป็นเลขตั้ง6ตัวนะครับ <laughs> นะ เยอะจังเลยนะครับ ก็จะอธิบายไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า เลข6ตัว ถ้าเป็น2ตัวล่าง มันไม่เด่นทั้ง6ตัวแน่นอน มันมีโอกาสเด่นแค่2ตัวนะครับ2ตัวล่างเนาะ มีโอกาสเด่นแค่2ตัวแต่ถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็เด่นแค่ตัวเดียวนะครับถ้ามันตรงจริงๆนะมีตัวตรงจริงๆเนาะ เช่นเดียวกันครับ3ตัวบนนะครับก็มีโอกาสเด่น แค่3ตัวนะครับ ถ้าเลขไม่ซ้ำกันเนาะแต่ถ้าเป็นเลขเบิ้ลหรือเลขหามก็2ตัวแต่ถ้าเป็นเลขตอง ก็เป็นแค่ตัวเดียวนะครับ และถ้ารวม3ตัวบนล่าง2ตัวล่างก็ สูงสุดก็สามารถเด่นได้แค่5ตัวนะครับ แต่มีโอกาสที่จะเด่นถึง5ตัวไหมใน6ตัวเนี่ยก็มีโอกาสแต่ก็มีโอกาสน้อยนะครับ สิ่งที่เจอบ่อยจากเลข6ตัวคือ2ตัวบน2ตัวล่างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่3ตัวบนก็แตกอยู่เรื่อยๆนะงวดที่แล้วก็แตก3ตัวบนอยู่นะ แล้วทำไม ถ้ารู้ว่ามันเยอะทำไมถึงแบ่งปันเลขเยอะขนาดนี้นะครับ หนึ่งแหละ เป็นการ เพิ่มความเป็นไปได้นะครับในการเสี่ยงโชคนะครับ สองเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า เลข2ตัวล่างนะครับหรือ3ตัวบนมันมีโอกาส เด่นได้ไม่กี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการที่ตัดเลขก็คือเลขดับนะครับ เลขดับนะ หากเชื่อมั่นในเลขดับผมนะผมก็จะมีคลิปวิดีโอเลขไม่ควรเล่นให้ชมอยู่ในคลิปถัดๆไปเนาะแต่2งวดที่ผ่านมานี่ผมไม่ได้ลงคลิปเลขไม่ควรเล่นนะ 2-3 งวดแล้วแหละ หนึ่งแหละผม ไม่ค่อยจะมีเวลาทำคลิปนะครับ ก็เลยค่อนข้างจะ ลงข้อมูลไม่ครบถ้วนเหมือนแรกๆที่ผ่านมานะครับ หรือถ้าท่านใดมี สูตรตัดเลขดับออกนะครับก็สามารถนำไปประกอบได้นะครับ ถ้าเชื่อมั่นในเลข6ตัวผมนะ ผมบอกไว้เลยมันไม่เด่นทั้ง6ตัวแน่นอนนะครับ 47 42พูดไปด้วยเขียนไปด้วยมัน <laughs> วินเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังจากวินเลขเสร็จเนาะนะครับ นี่ ถ้าผิดพลาดประการใดในการวินเลขก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะเป็นการวินแบบสดๆไม่มีการตัดต่อนะครับ วินเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วผมก็จะอัพขึ้น YouTube เลยนะครับ ตัวสุดท้ายคือเลข5นะครับ52 59 54 58 5 5ครบ36ชุดครับสำหรับเลขชุด2ตัวเนาะ ถ้า วางเฉพาะบนอย่างเดียวนะครับก็36ชุดถ้าเข้ามาก็ได้กำไรนะถ้ามีติด2ตัวบนมานะครับก็ได้กำไรอยู่ หรือถ้าวางบนล่างอย่างเดียวนะครับ36ชุดนะ ก็ถ้าติดมาฟุกติดมาก็ได้กำไรอยู่นะครับ36ชุด แต่ถ้าวางทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็เป็น72ชุดอะเนาะ <laughs> ก็ ยกเว้นแต่ว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับถึงจะได้กำไรนะครับในกรณีที่เลข ไม่อั้นนะแล้วก็จ่ายเต็มนะครับเนาะ มาที่3ตัวบนครับผมจะวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนาะ729 724 728 725 294 298 295 948 945 947 485 487 482 857 852แล้วก็859ต่อไปเลข5หลักร้อยครับ572เช็คก่อนเนาะนี่572ไปแล้วเป็นตัวกลับเป็นตัวโต๊ดกันนะครับ572 579เช็คเลข5เลข7เลข9ก่อนเนาะ ไม่มีครับ579 579 574 578น่าจะมีแล้วขอเช็คก่อนนะครับนี่ไง578นะครับเป็นตัวกลับกัน งั้นมาเริ่มที่เลข7เลยนะครับ798 2 4 5นะครับ ถ้าผมวินเลขผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับนะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนี่ย ถ้าเกิดว่าฟุก แตก 3 ตัวบนขึ้นมานะครับ ถ้าเข้าตัวโต๊ดก็กำไรอยู่นะครับ ในกรณีที่จ่ายเต็มนะครับนะ ในกรณีที่เลขไม่อั้นนะครับ ก็โอเคอยู่นะ 20 ชุดนะครับ อย่าว่าแต่ 20 ชุดเลยครับ 30 ชุดก็ยังโอเคอยู่นะ ในกรณีที่วางเฉพาะ 3 ตัวบนอย่างเดียวนะครับ เพิ่มเลขอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 7 ตัวเนาะนี่เพิ่มความเป็นไปได้เข้าไปอีกนะ ในกรณีที่มันไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามนะครับ ก็เป็น 35 ชุด อยู่ในกรอบที่ได้กำไรอยู่ แต่ส่วนใหญ่นะครับ คนเล่นหวยส่วนใหญ่ ก็อยากได้ตัวเดียวเน้นๆนะเนาะ <laughs> นะครับเล่นหวยมี 2 อย่างครับ คือถูกกับไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าถูกแล้ว ก็อยากได้กำไรเยอะๆนะครับ นั่นคือคนลงทุนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะแต่ในวิธีการของผมเนี่ยสร้างความเป็นไปได้นะครับ ตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับกำไรอาจจะน้อยลงถ้าถูกอะเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่แนวทางของท่านใดจะนำไปใช้งานยังไงนะครับเนาะในส่วนที่ผมแบ่งปันตัวเลขก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สามารถนำไปใช้งานได้หากชื่นชอบในแนวทางที่ผมนำเสนออยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ